ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยเซียนหวยพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามครับผมลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาเลขที่ออก สองห้าสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับสำหรับสามตัวบน เจ็ดหนึ่งศูนย์ สองตัวล่าง สามเจ็ด ครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานนะครับเนาะบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่ท่านโชคท่านหมานนำเพิ่นครับเข้ามาแล้วไปตามกันต่อครับผมกับบ่าวแหลมครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับจะพามาติดตามนะครับเนาะแนวทางครับผมของปู่โคราชครับผมครับซึ่งปู่โคราชครับผมครับในงวดที่ผ่านมากันเนาะพี่น้อง ครับ เลขวิ่งครับผมเด่นสามรองห้าครับผมตัวเด่นเขาเต็มเต็มเลยพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะท่านใดครับผมครับเป็นสายวิ่งสายรูดครับผมโชคดีแน่นอนครับสำหรับสายจับคู่ครับผมหนึ่งศูนย์ตรงๆกันเลยครับพี่น้องครับเลขออกนะครับเนาะบนหนึ่งศูนย์ครับสุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับปู่โคราชครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนพร้อมแล้วนะครับเนาะอ่ะมาตามกันต่อครับผมมื้อนี้พอแต้มครับผมบรรยายคือเก่าครับ
ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ศุกร์ที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ดนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับห้าพี่น้อง เจ็ดกับห้าเน้นที่เจ็ด ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่นี่ออกมาเบิดคู่ตัวเลยพี่น้อง เจ็ดห้านี่แล้วมันจะออกตัวนี้แล้วนี่ เนาะพี่น้องเนาะ งวด นั่นก็ออกสี่เจ็ดงวดเมื่อกี้นี่ก็ออกสามเจ็ด บานนี้มันจะออกห้าเจ็ดบานนี้ <laughs> ครับสองสาม สองสี่ สองห้า ครับ สองหก สองสอง สามสาม โอ้แต่ว่าหลักสองนี่จับหลายเด้อพี่น้องเนาะ ระวังไว้เด้อหลักสองพี่น้อง
ระวังสองสามนะ
นี่ นี่บ่
ครับ นำมานี่สองงวดสามงวดแล้ว
ออกตัวหนึ่งศูนย์อยู่นี่ที่
ครับ
ครับพ่อแต้มก็สิตามปูเน้นเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีเจ็ดสามมันบ่ครับ เพราะว่าติดเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ครับงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เข้าตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วหลักสองเฮามักตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งนะครับเด้อปูบนทรงมานะครับนะครับลาวพัฒนา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด บนล่าง เจ็ด กับ ห้า เน้นที่ เจ็ด นะพี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองสอง สองสาม นะครับ อ้าวชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา มาให้พ่อแต้มครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรคอยเข้า แตกตรงๆคืองวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ ครับ เอาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ หลังจากพ่อแต้มสรุปไปเนาะพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้องครับผมที่กำลังรอครับผมเบิ่งตรงๆนะครับเนาะครับแคปหน้าจอกันไว้ก่อนครับผมครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราชครับผมครับงวดที่ผ่านมาเขาตรงๆกันเลยเด้อพี่น้องครับเลขวิ่งกับเขาตัวที่ปูเด่นให้งวดนี้ปูเด่นเจ็ดร่องหาเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับเลขเจ็ดพี่น้องครับผมสายวิ่งรูดก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับจับคู่ครับผมตัวเลขที่ติดเจ็ดจะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับพี่น้องครับ ตัวกันตัวรองเนาะพี่น้องกะระมัดระวังนะครับเนาะก็จะมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองสอง สามสามครับผม ครับสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผมนำมาฝากพี่ตอนน้องครับผมครับขอให้พี่น้องครับผมใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมเนาะครับเนาะครับสำหรับครับผม ครับตัวเลขที่เห็นเกิดขึ้นจากการคำนวณเนาะครับเนาะ ดังนั้นจะมีเข่าและก็มีหลุดครับพี่น้องครับฝากพี่น้องเอาไว้ด้วยความห่วงใยครับผมจากบ่าวแหลมพารวยครับ เมื่อตอนต้นคลิปคลิปเนาะพี่น้องเนาะครับบ่าวแหลมก็ได้ครับผมเกริ่นนำครับจะมี ไอ ดี ไลน์ครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มครับผมครับหวยหุ้นหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะครับผมพ่อได้เฮอยู่เบิดมือครับพี่น้องกะ add ไลน์กันเข้ามาครับผมเข้าฟรีครับพี่น้องครับสนใจกลุ่มใดแล้วเข้ามาอยู่นำบ่าวแหลมคอยพิจารณาเบิ่งครับผมมีกลุ่มให้เลือกเยอะแยะครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ติดตามรับชมขอให้โชคหมานร่ำรวยนะครับเนาะครับขอบพระคุณทุกคู่ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวแหลมขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผมครับอยู่ได้ครับพี่น้องกำลังใจนี่บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะครับหาซื้อก็บ่ได้เด้อพี่น้องครับต้องเกิดจากความเอ็นดูของพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่าวแหลมกะหวังว่านะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี จะได้ใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมคือกันครับผมครับบ่าวแหลมก็เป็นห่วงคือกันครับการให้คลิปแนวทางตัวเลขครับเป็นเพียงแนวทางพี่น้องก็อย่าประมาทกันครับผมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนบ่าวแหลมขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม